สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ALBA Active Diver เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นซีรีส์ในตระกูลที่หน้าตามาแนวดำน้ำนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบเพิ่งออกมาได้ไม่นานมากของทางแบรนด์ Alba นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยหน้าตาเนี่ยมันก็จะมาแบบค่อนข้างจะพิมพ์นิยมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็จะเล็งรุ่นนี้กันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเอาจริงๆนะครับหน้าตาอย่างเดียวมันก็สอบผ่านแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องรู้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลง detail ให้ดูกันเลยนะครับว่าเราต้องระวังเรื่องอะไรไว้บ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ มาดูที่หน้าปัดด้านในนะ หน้าปัดด้านในเนี่ยมันก็จะมาเป็นแบบสีดำ sunburst นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียด marker ต่างๆนานาเนี่ยก็จะมาแนวดำน้ำนี่แหละ แต่อย่างแรกนะที่มันจะไม่ค่อยเหมือนนาฬิกาดำน้ำที่แบบมีราคาแพงๆหน่อยนะครับ ก็คือ marker ของเขาเนี่ยที่เราเห็นเป็นสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะค่อนข้างมีความบางนะครับ คือมันจะแบบไม่ได้นูนขึ้นมามากอะ่ะ ซึ่งการที่มันบางแบบนี้มันส่งผลอะไรนะครับ มันก็จะส่งผลถึงการที่จำนวน lume ที่มันสามารถใส่ลงไปได้อะ คือไอ้ขาวๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น lume นะครับ แต่ว่ามันถมลงไปได้ไม่หนามากนะครับ เพราะว่าตัวบ่าของ marker อ่ะมันไม่ได้สูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันถม lume ลงไปได้ไม่เยอะเนี่ย เวลาเข้าที่มืดนะ มันจะไม่ได้สว่างวาบขึ้นมามากเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเกิดเราเจอแสง ยู วี เต็มๆอ่ะ แล้วก็เข้าที่มืดเลยปั๊บเนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะไม่กี่วิแรกเนี่ยมันสว่างแน่นอนนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่นาทีเท่านั้นนะมันก็จะ fade ไปอย่างเร็วเลยเหลือแค่ lume บางๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่อาจจะต้องรู้กันไว้ก่อนนะครับว่า lume เนี่ยมันมีมาให้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็สู้นาฬิกาดำน้ำจริงๆไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนหน้าปัดรายละเอียดด้านในเนี่ยเรียกว่าแทบจะถอดแบบมาจาก Seiko ไฟว์ Sport มาเลยนะครับ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยหน้าตาเหมือนกันมากนะ แล้วก็พวก detail ต่างๆนานาเนี่ยการจัดวาง layout เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าหน้าปัดโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะ มีความสวยงามแล้วก็สมมาตรดีนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีช่องวันที่มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ balance ซ้ายขวาได้ดีนะ คือด้านซ้ายเนี่ย marker มันจะแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมา balance กับด้านขวาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ถึงแม้ว่าช่องวันที่จะดูใหญ่กว่าด้านซ้ายไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังไม่กวนตามากเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยให้มาเป็น mineral crystal นะครับ แล้วก็ตัดแสงได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลายๆมุมก็เห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดีนะครับ แล้วก็ตัวพื้นหน้าปัดเนี่ยจริงๆมันเป็นสีดำที่มีความติด sunburst เทาๆด้วยนะครับ เป็น sunburst อ่อนๆนะครับ ยังไม่ได้เห็นลวดลายชัดมาก แล้วก็จุดต่อมาเนี่ยที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนนะครับ ก็คือเรื่องเครื่องของเรือนนี้มันเป็นเครื่องออโต้ก็จริงนะครับ แต่มันไม่สามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้นะ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถตีความได้ว่าเขาน่าจะใช้เครื่องออโต้ในตระกูลแบบใกล้เคียงกับตระกูล เจ็ด เอส ของ Seiko อ่ะซึ่งเครื่องตระกูลนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยมันคลาดเคลื่อนประมาณ สี่สิบ วิเลยนะครับ คือมีเพื่อนๆหลายๆคนนะใช้ไปประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามันเพี้ยนไปแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นความออโต้ก็จริง เข็มมันเดินเนียนก็จริง แต่ว่า มันก็จะไม่ได้แบบดูเวลาได้ตรงเป๊ะมากอ่ะ เพื่อนๆที่ใช้เรือนนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบมาคอยตั้งเวลาอาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆใส่ตลอดเลยนะ ไม่ได้แบบปล่อยให้มันหยุดเดินเลยนะครับ แต่ก็ต้องมาคอยเช็คเวลากับ iPhone หรือว่าเช็คเวลากับคอมพิวเตอร์อยู่ดีอะว่าอ่ะมันเพี้ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดเด่นของเรือนนี้นะ จุดเด่นมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการกวาดเข็มเนียนๆ มีความเป็น auto อยู่บ้างอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องรู้กันไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใช้ใช้ไปแล้วแบบมันจะตรงเป๊ะตลอดเวลานั่นเองนะครับ ส่วนตัวเม็ดมะยมเนี่ยสามารถดึงออกมาทีนึงนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยเพื่อตั้งวันที่ด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะ มีแค่สอง step นะครับ เม็ดมะยมก็ไม่ได้เป็น screw down crown นะครับ ซึ่งการที่มันไม่ได้เป็น screw down crown เนี่ยไม่สามารถหมุนเกลียวเพื่อล็อกให้มันแน่นได้เนี่ย มันก็นำไปสู่ข้อสงสัยผมอย่างหนึ่งก็คือมันมีสเปคการกันน้ำที่ ยี่สิบ บาร์ ซึ่งสเปคการกันน้ำระดับนี้นะ โดยส่วนมากนะครับที่ผมเคยเจอนะ เม็ดมะยมเนี่ยมันควรจะต้องเป็น screw down crown หรือว่ามีความขันเกลียวเข้าไปได้อะให้แบบมันแน่นหนานะครับ ซึ่งพอเม็ดมะยมเนี่ยมันไม่ได้มีระบบนั้นอะแล้วมันให้สเปคกันน้ำ ยี่สิบ บาร์มาเนี่ยหรือว่า สองร้อย เมตรเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้งานได้จริงเท่าตามสเปคที่เคลมเท่าไหร่นะครับ คือโอเคเราอาจจะเชื่อเขาได้ประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาเรือเนี้ยไปสกูบ้าไดวิ่งนะครับ ไปดำน้ำที่แบบมีแรงดันหน่อยอ่ะ ผมอาจจะต้องเตือนไว้นิดนึงว่าอย่าไปเชื่อใจมากนะครับว่ามันจะทนได้นะ คือทางที่ดีนะครับ อย่าเอาไปดำน้ำเลยนะครับ ใส่หล่อๆกันน้ำทั่วไปอ่ะผมว่าดีกว่านะครับ คือถ้าเกิดเอาไปแบบโดนน้ำจริงจังเนี่ย ถ้าเกิดน้ำเข้าไปเสร็จปั๊บก็อาจจะแบบมีปัญหากับตัวเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องแจ้งกันไว้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยขอบ bezel นะครับ ขอบ bezel เนี่ยหน้าตาตอนแรกมาดำน้ำมากๆนะ มีการเล่นสเกล สิบห้า นาทีมาตรงนี้นะครับ ซึ่งสเกลนี้เนี่ยเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ สมมุติว่านักดำน้ำเนี่ยจะมีการจับเวลานะครับว่าอ่ะอยู่ในน้ำมานานแค่ไหนแล้วนะครับ เขาก็จะมีการหมุนขอบตรงนี้ไปที่ตำแหน่งเข็มนาทีนะครับ ให้แบบตรง marker ตรงนี้นะ ชนกับเข็มนาทีพอดีแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเข็มนาทีเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการอ่านค่าที่ขอบด้านนอกเนี่ยว่าเวลามันผ่านไปกี่นาทีนะครับ ถ้าเกิดเข็มนาทีมันชี้มาตรงนี้ก็ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการบ่งบอกเราแหละว่าเราอยู่ใต้น้ำเนี่ยมาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ อยู่นานเกินไปหรือยังนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยขอบแบบเนี้ย สิบห้า นาทีแรกมันจะมีการเล่นสีนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับ สิบห้า นาทีแรกอาจจะต้องแบบเด่นๆหน่อยอะไรแบบนี้นะ โดยที่ปกติในการดำน้ำทั่วไปอ่ะมันจะไม่สามารถหมุนขอบไปมาซ้ายขวาได้นะครับ เพราะว่าเวลาแบบมีมือไปโดนนะครับ หรือว่าไปเจอโขดหินนะครับ ไปแบบปาดมันทีนึงป๊าบอย่างเงี้ย แล้วแบบมันเคลื่อนขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การอ่านเวลาคลาดเคลื่อนได้นะครับ คือถ้าเกิดเวลามือเนี่ยมันโดนย้อนไปทางเนี้ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยมันก็คือแบบจะบวกจากเวลาจริงที่เราอ่านค่าได้อะซึ่งการที่เวลามันบวกขึ้นอะมันไม่ได้มีปัญหามากนะครับ แต่เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะ สมมุติว่าเพื่อนๆกำลังดำน้ำอยู่นะครับ เวลามันผ่านไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันค่อยๆวิ่งมาละ แล้วมือเราดันไปโดนนะครับ สมมุติว่าเรากำลังดำน้ำอยู่นะครับ แล้วก็เข็มเนี่ยมันเลยมาแถวๆแบบใกล้ๆสิบห้านาทีประมาณอย่างนี้ละนะครับ สมมุติว่าเข็มมันเดินมานะ แล้วมือเราดันไปโดนนะครับ ป๊าบเข้าไปอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเข็มเนี่ยมันกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วเราไม่ได้สังเกต ประมาณว่าแบบดำดำน้ำอยู่นะครับแล้วแบบมือไปโดนโดยอัตโนมัติโดยที่เราแบบไม่ได้มองอยู่อะแล้วเรายกขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งปั๊บเราก็อาจจะคิดว่าอ๋อมันก็ยังดำน้ำมาไม่ได้นานนี่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้แหละมันจะเป็นอันตรายมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจผิดอะแล้วแบบเราคิดว่าเราดำน้ำได้อีกยาวอะแต่จริงๆแล้วอะคือมือมันไปโดนแล้วแบบถังอากาศเราใกล้จะหมดแล้วอะอันเนี้ยก็อาจจะเกิดอันตรายในการดำน้ำได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะของการที่นาฬิกาดำน้ำโดยส่วนมากเนี่ยมันจะหมุนขอบ bezel เนี่ยได้ทางเดียวนะครับซึ่งเรือนนี้แน่นอนนะว่าพอหมุนได้สองทิศทางเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำอีกนั่นแหละนะครับที่จะเอาไปใช้ดำน้ำจริงจังนะครับก็อย่างที่บอกไปนะมันก็จะมีความอันตรายเล็กน้อยนะครับส่วนขนาดของตัวเคสเนี่ยมาใหญ่ประมาณนึงนะครับถือว่าดูสมบุกสมบันดีนะออกมาประมาณ สี่สิบสาม มิลนะครับขนาดค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ Seiko 5 Sport มากๆนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสอง มิลส่วน lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า มิลนะครับส่วนของฝาหลังเนี่ยก็เป็นแบบโลโก้เรียบๆมาแบบนี้นะครับเป็นโลโก้ Alba นะแล้วก็มีสเปคต่างๆนานาบอกไว้นะครับถือว่าไม่ได้มี detail อะไรมากนะตัววัสดุก็เป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนนะครับทรงเคสเนี่ยเป็นหนึ่งในทรงที่ผมชอบเลยนะครับเอาจริงๆนะผมแอบชอบทรงแบบนี้มากกว่า Seiko 5 Sport ด้วยนะครับ Seiko 5 Sport เนี่ยเขาจะมีการขยับเม็ดมะยมเนี่ยลงมาตรงตำแหน่งตรงนี้นะที่สี่นาฬิกาซึ่งมันจะทำให้ตัวเคสเนี่ยมันต้องมีการแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมามีการเล่นส่วนโค้งนะครับดูแบบไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่อ่ะแต่อันเนี้ยมันก็เป็นทรงเคสตรงๆตามแบบพิมพ์นิยมอ่ะความคมเหลี่ยมมุมต่างๆนานาเนี่ยมันก็เลยดูแบบค่อนข้างจะชินตามากกว่านะครับผมว่าดูแบบใส่ใช้งานได้จริงอ่ะแล้วก็ตัววัสดุอะไรแบบนี้ดูแบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับมีความแน่นมีความตันนะครับเวลาลูบๆดูเนี่ยก็สัมผัสได้นะถึงแบบ texture ดีๆเลยนะเรียกว่าคุณภาพวัสดุตัวเรือนเนี่ยเกินราคามากๆเลยนะครับแต่จุดที่ทำให้เรือนนี้มันก็ยังแบบไม่ได้ดูเทพมากอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของสายนะครับสายเนี่ยเป็นเหล็กพับทั่วไปเลยนะครับเวลามองด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น layer ของแผ่นเหล็กอะมาซ้อนๆกันทับๆกันนะครับก็จะดูแบบมีความก้องแก๊งนิดนึงนะเวลาใส่ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงอย่างเงี้ยเขย่าเขย่า shake shake นะครับดูแบบ กุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับอะนะครับเสียงแบบค่อนข้างจะกวนใจนิดนึงนะแล้วก็ตัว end link เนี่ยเป็นแบบเหล็กพับบางๆมาแบบนี้นะครับทำให้เวลาเรามองเนี่ยมันก็จะแบบดูเป็นแผ่นเหล็กบางๆอยู่นะครับอาจจะไม่ได้แข็งแรงทนทานมากนะครับแต่ถือว่ามีความเนียนไปกับตัวเคสได้ดีนะครับอย่างเงี้ย end link พับมาค่อนข้างเป็นระนาบเดียวกับตัว lug เลยนะครับก็เลยทำให้แบบมันดูเรียบร้อยอยู่บ้างนะส่วนบานพับเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าตามราคานะมาบางๆเลยนะครับ Micro Adjust ก็มีมาให้สองรูซึ่งเอาจริงๆไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับจริงๆต้องการสักสามรูนะเพราะว่าขนาดลิงก์เนี่ยก็แบบมันปรับได้ยากอะนะครับดังนั้นเนี่ยให้มาสักสามรูเนี่ยผมว่าจะปรับได้แบบพอดีข้อมือมากกว่านะครับโดยที่สายของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมตัดไปทุกข้อแล้วนะครับซึ่งข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วของผมเนี่ยใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือเล็กกว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยก็จะใส่เรือนนี้ไม่ได้แล้วนะครับส่วนของน้ำหนักเนี่ยเอาจริงๆเรือนนี้ก็ มีความหนักเอาเรื่องนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสายแบบเหล็กพับมาแบบนี้ แต่ว่าตัวเรือนเนี่ยหนักอึ้งเลยนะครับ ออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัมเลยนะ ถือว่าแบบน้ำหนักดีเลยอะ่ะ คือถ้าเกิดให้สายเป็น Oyster ตันๆมาอีกเนี่ย ผมว่าจะไประดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน้ำหนักถ่วงใช้ได้เลย อ่ะ มาลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ย ตัดสายเกลี้ยงเลย แล้วก็แน่นอนนะครับว่าตัว buckle เนี่ยมันจะมีความเอียงมาด้านหลังนิดนึงแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางมากนะ เพราะว่าผมตัดสายเนี่ยสองข้างมันเท่ากันนะครับ เวลาอยู่บนข้อก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ คือถ้าเกิดพูดถึงความหล่อความดูดีอ่ะ อันเนี้ยยอมรับได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่สีที่แบบหลายคนนิยมอยู่แล้วนะ คู่เป๊ปซี่นะครับ ซึ่งมันก็สวยดีนะครับ คู่สีดำแดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็ feeling การอยู่บนข้อเนี่ยก็จริงๆดูแบบไม่ได้เป็นนาฬิการาคาถูกมากนะ เพราะว่าเรื่องของสายเรื่องอะไรแบบนี้พอมันโค้งเข้ากับตัวเรือนแบบนี้มันจะดูไม่ค่อยออกแล้วว่าเป็นเหล็กพับนะครับ มันอาจจะเห็นริ้วๆอยู่บ้างความขัดที่แบบมันยังไม่ได้เรียบเนียนมากนะ แต่ว่าเอาโดยภาพรวมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมองระยะปกตินะครับ หมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยก็มองเป็น Seiko ได้เหมือนกันนะ ถือว่าค่อนข้างจะดูเนียนตาเลยนะครับ คือราคาของเรือนนี้บอกก่อนเลยว่าประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้นาฬิกาหน้าตาเป็นดำน้ำจริงๆอะนะครับ แล้วก็มีเครื่อง automatic ที่เข็มมันเดินเนียนๆแบบนี้ในงบประมาณนี้นะ ผมว่าก็ค่อนข้างจะให้อภัยได้กับพวกข้อเสียต่างๆที่เราได้พูดไปนะครับ เอาไปใส่หล่อๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเรื่องสเปคต่างๆนานานะครับ แล้วก็อย่าเอาไปใช้งานจริงจังนะครับ ใส่เป็นนาฬิกาในชีวิตประจำวันอ่ะจะดีกว่านะครับ ซึ่งสายเนี่ยเขามีมาให้อีกชุดหนึ่งด้วยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เองเลยนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆนะ มันจะมีรูให้จิ้มมาแบบนี้นะครับ เราก็จิ้มได้เลย โดยที่สายที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นซิลิโคนสีดำแบบนี้นะครับซึ่งเราต้องใช้ spring bar เดิมของเขานะที่เขาให้มาแบบนี้ด้วยนะครับ เอา spring bar ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวสายยางที่เขาให้มาเนี่ยเป็นซิลิโคนสีดำนะครับ แล้วก็ texture เนี่ยนิ่มมากนะครับ texture คือแบบดีจัดๆเลยอะวิธีการใส่ก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ หาอุปกรณ์เครื่องมืออะไรแบบยัดๆนิดนึงอะไม่ได้ยากมากนะครับ อยู่บนสายซิลิโคนนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ถือว่าหล่อเลยนะ คือคู่สีเป๊ปซี่อ่ะมันแอบเหมาะกับสายสีดำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สีภาพรวมเนี่ยมันดูดำคุมโทนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของสายเนี่ยสังเกตดูว่าจะมีคลื่นตรงนี้มาด้วยนะครับทำให้แบบมันโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีนะครับ แต่ว่าสายแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะเหมาะกับคนข้อมือใหญ่เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กเนี่ยไอ้ช่วงตรงโค้งๆแบบนี้มันจะเป็นการกวนข้อมือเราแทนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมดูจากสายตาเนี่ยผมก็รู้แล้วนะว่าผมใส่ไม่ได้นะครับด้วยความยาวแบบนี้นะ แต่ยังไงก็จะลองฝืนใส่ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับรูสุดท้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไปต่อไม่ได้แล้วนะครับพื้นที่ที่เหลือเนี่ยใส่เข้าไปได้สามนิ้วเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ข้อมือเล็กใส่ไม่ได้จริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้เดานะว่าข้อมือเท่าไหร่ถึงจะใส่ได้เนี่ยจากการคาดเดาเนี่ยประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับถึงจะใส่เรือนนี้ได้นะสำหรับสายยางนะครับ ซึ่งเวลาอยู่บนข้อเนี่ยเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะ ถ้าเกิดเป็นสายยางอ่ะ ก็ออกมาดูดีมากนะครับ ด้วยความที่สายยางเนี่ยมีการเสริมบ่ามานิดนึงด้วยนะครับ มันจะมีการยื่นๆออกไปเนี่ย แล้วก็ต่อเนื่องมากับตัวเคสเลยนะครับ นาฬิกามันก็จะดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ดูแบบมีความ Sport มีความลุยด้วยอ่ะ คือ texture สายเนี่ยดีมากนะครับ feeling การอยู่บนข้อเนี่ยความ smooth นี่คือแบบลื่นผิวมากเลยอ่ะ ไม่รู้สึกระคายเคืองเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ข้อมือใหญ่ก็โชคดีไปนะครับ ก็สามารถใส่เรือนนี้ได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ